ธานะคะในตัวท่านประธานและท่านรอง เพราะว่าผิงเชื่อมั่นท่าน เพราะท่านเคยทำธุรกิจเครือข่ายมานานกว่า 30 ปีนะคะ และตัวผิงเองก็เคยทำธุรกิจเครือข่าย ภายใต้แสงงานของท่านมาก่อนเช่นกันนะคะ ผิงจึงเชื่อมั่นว่าท่านทั้งสอง จะพาองค์กรของบริษัทพร้อมมิตรเนี่ยไปสู่ความสำเร็จได้อย่างแน่นอนค่ะ ท่านประธานดีแล้วทุกอย่างดีแล้ว สินค้าต้องดีด้วยนะคะ ผิงสมัคร เป็นสมาชิกปิด PM4 สินค้าทุกตัวค่ะ แล้วก็ทุกท่านคะต้องทานทุกตัวด้วยนะคะ เมื่อทุกท่าน สมัครแล้วเนี่ยทุกท่านไม่ทานไม่ทดลองจากตัวเราเองก่อนเนี่ยทุกท่านจะไม่รู้เลยว่าสินค้าทุกตัวมันดียังไงนะคะ ทุกท่านต้องทานก่อน ต้องขายตัวเองก่อนนะคะ เมื่อมันดีแล้วเนี่ย เมื่อเราไปบอกคนเนี่ยเราจะมั่นใจนะคะ ถ้าเราไม่ทานก่อนเนี่ย เมื่อเราไปบอกเขาเนี่ยก็ถามแล้วว่า ตัวนี้มันดียังไง เราตอบถูกไหมคะ ถ้าเราไม่ทานก่อน
ถูก
ไม่ถูกค่ะ เราตอบไม่ถูกนะคะ เพราะฉะนั้นสำคัญที่สุดเลย เราต้องขายตัวเราเองก่อนถูกไหมคะ เมื่อสินค้าดีแล้วทุกอย่างดีหมดแล้ว เหมือนตัวผิงเองเนี่ย ทานทุกตัวเลย แต่ที่ ประทับใจที่สุดคือกาแฟพร้อมกาแฟเพราะว่าเมื่อก่อนผิงจะตัวใหญ่มากแม่ค้าขายขนมหวานแล้วต้องชิมเอง น้ำหนัก 63 โล ตอนนี้เหลือ 49ค่ะไม่ถึง 50 เพราะว่ากาแฟพร้อมกาแฟ ได้ทั้ง สุขภาพ ได้ทั้งผิวนะคะ ได้ทั้งสายตา และที่สำคัญที่สุด ควบคุมน้ำหนัก ไม่ใช่ลดความอ้วนนะคะ ควบคุมน้ำหนักเวลาเราไปบอกลูกค้าเราต้องพูดให้ถูกนะคะ ว่าควบคุมน้ำหนักนะคะ ก็ ผิงก็ตั้งแต่ทำมาเนี่ยก็ได้หลักแสนแล้วนะคะ แล้วก็ พิชิตตำแหน่งนักขายมือทองนะคะ เดือนที่3ก็เดือนที่4จะถึงนี้นะคะ แล้วก็ได้ตั๋ว ไปล่องเรือ2ใบนะคะ เพราะฉะนั้นทุกท่านคะเมื่อมาตรงนี้แล้วเนี่ย ผิงอยากบอกทุกท่านว่าให้มั่นใจนะคะ มั่นใจทุกอย่างเลยแม้กระทั่งแผนการตลาด ผิงประทับใจแผนการตลาดที่บริษัทพร้อมมิตรเนี่ยมากๆเลยค่ะ เพราะมันทำง่ายนะได้เงินง่าย 5 วันก็จ่ายแล้ว ไปเป็นแม่ค้ากว่าจะได้เงินลงทุนตั้งเยอะแยะบางทีขายก็ขาดทุน แต่ตรงเนี้ย เราแค่เอาตัวกับหัวใจของเรามาแค่นั้นเองนะคะ บริษัทท่านประธานก็ทำไปแล้ว ผลิตภัณฑ์ทุกตัวก็มีให้เราแล้ว เราไม่ต้องลงทุนอะไรเลย เราแค่เอาตัวกับหัวใจเรามาเท่านั้นเองค่ะ นะคะ ก็สุดท้ายนี้นะคะทุกท่าน มีความรู้อย่างเดียวไม่ได้นะคะ ต้องลงมือทำด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ